ยุคนี้จำนวนสาวๆจะมีมากกว่าหนุ่มๆนะคะ เพราะฉะนั้นไม่แปลกค่ะ ที่สาวๆรุมจีบหนุ่มๆที่ดีที่สุดกันนะคะ เป็นเรื่องปกติแล้วล่ะค่ะ หนุ่มๆก็ต้องทำใจนะคะว่าเราเป็นคนส่วนน้อย จำนวนเราน้อยกว่าผู้หญิง ก็มีสาวๆทำตัวเข้ามาเป็นมิตร ก็เป็นมิตรกับเขานะคะ เริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนกันก่อนค่ะ แล้วค่อยๆสานความสัมพันธ์เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องรีบร้อนค่ะ ศึกษาดูแลกันก่อน เมื่อเรามีเวลาที่ได้ศึกษาซึ่งกันและกัน ก็จะทำให้ความสัมพันธ์เราดีขึ้น กระชับขึ้นเรื่อยๆ สาวๆก็พยายามก็หาโอกาสทำตัวให้อยู่ใกล้เขา นัดเขาเจอกันบ่อยๆนะคะ ที่สำคัญก็คือ อย่าอ่อยเขา เพราะว่าผู้ชายไม่ชอบผู้หญิงที่อ่อยค่ะ การอ่อยมันแสดงถึงความที่ไม่มีมารยาทไม่ดีไม่งามนะคะ เพราะฉะนั้นให้แสดงตัวที่พอดีพองามค่ะ ไม่ไม่ไปอ่อยเขานะคะ เขาจะไม่ชอบค่ะ กลับมาที่ตัวเอง ยิ้มเก่ง ยิ้มแย้มแจ่มใสตลอดเวลา การยิ้มจะให้ทำให้เรามีเสน่ห์ เป็นอาวุธสำคัญที่อยากให้หนุ่มๆเข้ามาอยู่ใกล้นะคะ ยิ้มค่ะ ยิ้มเยอะๆนะคะ ขอให้เพื่อนๆ ลองนำวิธีของดร.ดาร์ลิ้งไปใช้ดูนะคะ แล้วก็ขอให้เจอหนุ่มที่ใช่ หนุ่มที่ชอบ แล้วก็ประสบผลสำเร็จ พบคนที่ชอบอะไรเหมือนเหมือนกัน มีความสัมพันธ์ที่ดี แล้วก็มีความประทับใจเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ มีความคิดเห็นยังไง พิมพ์กลับมาให้ดร.ดาร์ลิ้งด้วยนะคะ อย่าลืมกดหัวใจให้ดร.ดาร์ลิ้งด้วยค่ะ รักทุกคนนะคะ